สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ ChaLearn Academy นะครับ ในบทเรียนนี้เราจะทำโจทย์เกี่ยวกับสี่เหลี่ยมคางหมูเพื่อความเข้าใจนะครับ ครับ เรามาดูกันเลยครับ โจทย์ข้อแรกนะครับ เรามีสี่เหลี่ยมคางหมู ABCD โดยที่ AB กับ CD เป็นด้านคู่ขนานนะครับ แล้วก็สูง 4 ครับ เรามีด้าน P แบ่งครึ่งด้าน AD แล้วก็มีจุด Q แบ่งครึ่งด้าน BC นะครับ แล้วก็เราก็ลากเส้นระหว่าง P กับ Q โจทย์ถามว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยม ABCD คือเท่าไหร่ครับ ครับ จากเทปที่แล้วนะครับ เรารู้ว่าพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมู ABCD ก็คือ1/2นะครับ คูณด้วยความสูงถูกไหมครับ h คูณด้วยผลบวกด้านคู่ขนานก็คือ AB บวก CD ถูกไหมครับ แล้ว h คืออะไรเอ่ย h ก็คือ 4 นะครับเพราะ1/2คูณด้วย 4 แล้วก็คูณด้วย AB ก็คือ 5 CD คือ 7 เพราะฉะนั้นผลรวมคือ 12 นะครับคำตอบคืออะไรครับ 24 นะครับ นี่คือพื้นที่ครับ แล้วด้าน BQ ล่ะครับ ด้าน BQ สูตรของมันก็คือ1/2คูณด้วยผลบวกด้านคู่ขนานถูกไหมครับ ก็คือ AB บวก CD ครับ AB บวก CD ก็รู้อยู่แล้วคือ 12 เพราะฉะนั้น PQ ก็ตอบ 6 นะครับผม เป็นความยาวของ PQ นี้ โจทย์ข้อ 2 ครับ โจทย์ข้อ 2 เราก็ได้สี่เหลี่ยมคางหมู ABCD มานะครับ โดยที่ AB เนี่ยก็เป็นด้านคู่ขนานกับ CD นะครับผม ครับ โจทย์ให้ความยาวของด้านที่ไม่ขนานกันมานะครับ ก็คือด้าน AD กับด้าน BC ว่ายาว 11 กับ 9 แล้วก็มี P แบ่งครึ่งด้าน AD มี Q แบ่งครึ่งด้าน BC นะครับผม แต่ว่าโจทย์ไม่ได้ให้ความยาวของด้าน AB และ CD มานะครับ แต่กลับบอกความยาวของเส้นรอบรูปคือ 36 ถูกไหมครับ แล้วก็โจทย์ให้ว่าความสูงคือ 6 นะครับผม พื้นที่ก็คือ ABCD เนี่ยจะเป็น1/2คูณด้วย h นะครับ ก็คือ 6 คูณด้วยผลบวกของด้านคู่ขนานนะครับ แต่คราวนี้เราไม่รู้ว่า AB คือเท่าไหร่ถูกไหมครับ และเราไม่รู้ว่า CD คือเท่าไหร่ เราจะทำยังไงดีครับ ครับ ความยาวของเส้นรอบรูปก็คืออะไรเอ่ย AD นะครับ บวกด้วย AB บวกด้วย BC บวกด้วย CD ถูกไหมครับ นี่คือเส้นรอบรูป คราวนี้เรารู้ว่าเส้นรอบรูปเนี่ยมันคือ 36 นะครับ แล้วเรารู้อีกว่า AD เนี่ยคือ 11 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นมันคือ 11 บวกด้วย AB เราไม่รู้นี่นะครับ BC คือ 9 นะครับ บวกด้วย CD ไม่รู้นะครับ ก็ใส่ CD เข้าไปตรงนี้ เท่ากับ 36 นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราแก้สมการก็ได้ว่าอะไรครับ ก็ได้ว่า AB บวกด้วย CD เนี่ย เท่ากับ 36 ลบด้วย 20 ถูกไหมครับ ซึ่งก็คือ 16 เพราะฉะนั้นตอนนี้เราได้แล้วนะครับว่า AB บวก CD เนี่ยคือ 16 นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบของอันนี้คืออะไรครับ ก็คือ3คูณ16 ก็คือ 48 นะครับ แล้วเส้น PQ ล่ะครับ เส้น PQ ก็คือ1ส่วน2คูณด้วยผลรวมด้านคู่ขนานก็คือ 16 ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นยาว 8 นะครับ ครับ เท่านี้เอง โจทย์ข้อ 2 นี้สอนให้เรารู้ว่า จริงๆ แล้วเราไม่จำเป็นต้องรู้ความยาวของด้าน AB และก็ด้าน CD ก็ได้ แต่สิ่งที่เราต้องการก็คือแค่ผลบวกของมันถูกไหมครับ อย่างเช่นข้อนี้นะครับ เราไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับว่า AB และ CD ยาวเท่าไหร่ แต่เรารู้ว่ารอบรูปเนี่ยยาว 36 เพราะฉะนั้นเราก็รู้ว่าผลรวมของด้านคู่ขนานเนี่ยคือ 16 เท่านี้เองครับ เราก็ได้พื้นที่แล้วก็ได้ความยาวของเส้น PQ นี้มาเรียบร้อยแล้วครับ ครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ